อริยมรรคนี้ จึงจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าสัมมา และองค์แรกก็คือสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนี้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็แน่นอนแหละพอเราได้ยินได้ฟังหรือว่าได้อ่านได้รู้อะไรมา ธรรมดาของคนที่มีสติปัญญา ก็คือไม่ใช่คนโง่นั่นน่ะก็จะต้องนำสิ่งที่ได้รู้ได้ยินได้ฟังนั้นมาคิดมาใคร่ครวญใช่ไหมคะคิดใคร่ครวญไตร่ตรองจนกระทั่งสรุปออกมาเป็นความเห็นว่าอ้อมันเป็นอย่างนี้ ใช่ป่ะ เหมือนอย่างเช่นเราพูดกันถือว่า ไอ้ความอยากเนี่ยไอ้ตัณหาเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์จริงๆเลย พอได้ฟังทีแรก ก็อาจจะไม่ยอมรับไม่อยากจะรับมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะเราอยากนะสิจึงทำให้เรามีกำลังใจหรือมันกระตุ้นเราที่จะให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ถ้าไม่อยากมันก็งอมืองอเท้ากลายเป็นคนขี้เกียจแล้วก็เฉยเมยชีวิตนี้มันก็ไม่ก้าวหน้ามันก็ไม่เดินมันก็อยู่กับที่นี่ พอฟังทีแรกนะคะก็อาจจะมีปฏิกิริยามีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ หยุดพักนิดนึงนะคะแล้วก็ลองนำเอาเรื่องนี้มาใคร่ครวญว่าจริงไหม ที่ชีวิตนี้มันร้อนเนี่ยเพราะความอยากเพราะตัณหาที่ต้องการไอ้โน่นไอ้นี่จนบังคับให้ชีวิตนี้ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา ก็ลองมาคิดใคร่ครวญใคร่ครวญกับอะไรล่ะก็ชีวิตที่ผ่านมานะเคยพบบ้างไหมคะ ว่าไอ้ความอยากมันเป็นยังไง แล้วเมื่ออยากแล้วมันเป็นยังไงเคยพบไหม
ทุกข์ฮะ อยาก
ก็มันก็ทุกข์นะสิเพราะฉะนั้นที่ว่ามาคิดมาใคร่ครวญกับอะไรก็คิดใคร่ครวญกับของจริงสิฮะจะไปหาของหลอกทำไมล่ะทุกคนเคยพบทั้งนั้นในชีวิตก็มาคิดใคร่ครวญกับประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาว่าจริงไหม ไอ้ที่เราทุกข์เราร้อนเราดิ้นรนเรากระเสือกกระสนไม่มีวันสงบเย็น เรากระเสือกกระสนเพราะอยาก ไอ้ตัณหาความอยากด้วยอำนาจอวิชชาที่ครอบงำเนี่ยมันผลักดันเราให้จะเอาจะเอาจะเอาท่าเดียวตามที่กิเลสมันบอก เพราะอวิชชามันบงการอยู่ เสร็จแล้วพอเอาไม่ได้ ก็ฟาดหัวฟาดหางขัดเคืองโกรธแค้นทำยังไงถึงจะได้ แล้วก็ยังไงก็ยังไม่ได้ก็มาเที่ยวคิดวนเวียนวิ่งวุ่นเหมือนสุนัขไล่กัดหางตัวเองนั่นนะอยู่ตลอดเวลาจิตมันก็เลยหมุนมันก็เลยร้อนมันก็วุ่นวาย มันไม่ได้มีความสงบลองมาใคร่ครวญดูว่าจริงไหม จริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ใช่พอใคร่ครวญดูแล้วมันไม่ใช่อื่นนี่ไม่ใช่เพราะว่ามาพูดเพื่อบอกให้ท่านผู้ชมเห็นว่าใช่แต่ขอเชิญชวนท่านผู้ชมลองใคร่ครวญดูเองนะคะเราทุกคนน่ะได้ มีประสบการณ์จากสิ่งนี้ในชีวิตขึ้นมาตลอดเวลาก็โปรดใคร่ครวญดูว่าใช่ไหม ถ้าหากว่าใช่เราสรุปแล้วก็อ๋อมีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นคือมีความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นว่าจริงทีเดียวว่าชีวิตที่ร้อนนี้มันเป็นเพราะเหตุว่า เรา หมกมุ่นยอมตนเป็นเหยื่อของตัณหาหรือความอยากตลอดเวลา แล้วก็ยังได้ยินมาอีกว่าถ้าหากว่าไม่อยากร้อน อยากหยุดความทุกข์อยากหยุดตัณหาอยากมีความเย็นจงรู้จักทำอะไร อยากก็อยากเถอะแต่
อย่าหวัง ทำหน้าที่
ให้อยากด้วย
ปัญญา
สติปัญญาเพื่อจะได้สามารถ ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ได้จะได้รู้ว่าสิ่งที่เหลือสิ่งที่ควรกระทำเพื่อไม่ทุกข์ก็คือการทำหน้าที่ทำโดยไม่ต้องหวังและไม่ต้องจิบยาพิษทีละน้อยละน้อยให้จิตนี้มันชอกช้ำขมขื่นจนหมดกำลังอ่อนเปลี้ย